วันนี้ผมก็ พามาดูธุรกิจหมู่บ้านธุรกิจของผมนะฮะ นี่ก็จะเป็น บ่อเลี้ยงปลานะครับ นี่นะครับ บ่อเลี้ยงปลานะฮะก็จะเลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียนนะครับ อันนั้นก็เป็น แม่ของผมนะครับกำลัง ถอนหญ้านะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่ดินของผมนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกหญ้า หญ้าสีม่วงนะครับ เขาก็จะนำเมล็ดไปตากแล้วก็ขายนะฮะ โลประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกนะครับ นี่ครับ ที่ดินผมก็ไปถึงนู่นนะครับถึง เห็นเถียงนาไหมครับ นู่นนะครับประมาณ สิบห้าสิบหก ไร่นะครับ อันนี้ที่สวน สิบห้าสิบหก ไร่นะครับ ที่นาก็ประมาณ สี่ห้า ไร่นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ อันนี้ชมบรรยากาศนะครับ ก็จะมีขุดลอกคลองด้วยนะครับ ขุดลอกคลองเอาไว้เลี้ยงปลานะครับ เอาไว้สูบน้ำเข้าทุ่งนานะครับ ถ้ามันแห้งแล้งจริงๆนะครับ อันนี้ก็ที่ใกล้ๆก็จะปลูกสวนยางนะ สวยมากเลย นะครับ วันนี้ก็มาตัดหญ้านะครับ ตัดไร่ตัด ได้ไปเยอะแล้วครับผม อันนี้ก็ช่วงพักเครื่องครับก็เลยมา อัดคลิปให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศกันนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อยู่ อำเภอหนองสูงนะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่นะแม่ผมนะ กำลังเลี้ยงนะครับเดี๋ยวก็คงใหญ่นะ นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมก็จะไปตัดหญ้าต่อแล้วนะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ